สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip นะคะ ประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ หก แล้วนะคะ ออก สามศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นแนวทางในการ แล้วก็แอดก็จะวางสูตรเนี่ยเป็นแนวทางในการ ทำในการลงทุนครั้งต่อๆไปนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป มาเริ่มกันเลย สูตรของแอดนี่เป็นโปรแกรม Excel นะคะ ใครสนใจสูตรก็อย่างที่ว่ากันนั่นแหละไปเอาได้ที่ไลน์กลุ่มนะคะ เป็นโปรแกรม Excel สามารถเล่นได้ในโทรศัพท์มือถือ ในโน้ตบุ๊ก ในแท็บเล็ตนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้ ซึ่งแอดมีอยู่ สิบสอง สูตร แต่ละสูตรใช้หลักในการบวกไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้นะคะ รอบที่หนึ่งออก เจ็ด สอง หก สี่ สาม นะคะ รอบที่หนึ่งเอาไปพิมพ์ลงในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ เจ็ด สอง หก สี่ สาม พิมพ์ให้ตรงเซลล์นะคะ เพราะว่าแอดตั้งค่าไว้แล้วว่าให้เซลล์ไหนบวกเซลล์ไหนนะ อรอบที่สองออก เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า รอบที่สามออก สี่ หก แปด ศูนย์ สี่ สี่ หก แปด ศูนย์ สี่ รอบที่สี่ออก หนึ่ง สอง หก สอง หก หนึ่ง สอง หก สอง หก รอบที่ห้าออก หก แปด ศูนย์ สาม สอง หก แปด ศูนย์ สาม สอง รอบที่หกออก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ มาเช็คกันนะคะ สูตรที่หนึ่งเลย หกรอบที่หกเอารอบที่ห้ามาคำนวณคำนวณแล้วได้หกเดี๋ยวอาจจะบอกละเอียดนะคะว่าแต่ละสูตรใช้หลักไหนบวกกันในกรณีที่ว่าสูตรเข้าเยอะเข้าสามรอบติดนะคะเข้าสามรอบติดแล้วแล้วอาจจะบอกสูตรนะว่าสูตรไหนเข้าบ้างแล้วก็จะบอกสูตรอย่างละเอียดเลยเผื่อบางคนเอาไปจดในกระดาษนะจะได้แบบเช็คได้เองในกระดาษถ้าไม่สะดวกพิมพ์โทรศัพท์มือถือบางทีกับบางทีก็ตาลายเนาะตัวเลขมันเยอะ คำนวณแล้วได้หกนะเพิ่มมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะศูนย์มี เก้าก็มา ศูนย์ก็มาหนึ่งไม่มาไม่ทำสีแดงนะคะ รอบที่ห้ารอบที่สี่มาคำนวณคือเราจะเช็คย้อนกลับขึ้นไปให้สูตรเข้าสามรอบติดแล้วเราค่อยลงทุนที่นี้จะลงทุนหลักไหนเราก็ต้องเช็ครอบต่อรอบว่ามันเข้าสามรอบติดที่หลักไหนนะ ให้เราสังเกตสีแดงแล้วเอาหลักนั้นแหละไปรูด รูดเอาห้าตัวไปรูดนะ คำนวณแล้วได้เจ็ดนะเพิ่มมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง แปดเข้าศูนย์ก็เข้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองไม่เข้านะ ต่อไปรอบที่สี่รอบที่สามมาคำนวณคำนวณแล้วได้สิบสองเอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนับเพิ่มก็จะมีเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหก สองเข้าหกเข้า คำนวณแล้วได้หกนะเพิ่มมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์ หกมาแปดมานะคะสองหลักเลยพร้อมกันเลยคำนวณแล้วได้สามนับเพิ่มมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดไม่มีหนึ่งไม่มีเก้าแปลว่าเข้าสองหลักนะคะแล้วก็สามารถจับมัดได้จับมัดก็คือไปดูคลิปย้อนหลังของแอดได้เลยนะสูตรการจับมัดลดต้นทุนนะคะก็จะทำให้เราได้กำไรเยอะแต่ว่าถ้าหลักใดหลักหนึ่งหลุดนะมันก็จะเราก็จะไม่ได้นะคะ เราไปดูคลิปย้อนหลังของแอดได้เลยรอบที่รอบที่เจ็ดนะเอารอบที่เจ็ดรอบที่เจ็ดก็ได้สิบสองใช่ไหมคะเอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนับเพิ่มก็จะมีเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเอาห้าตัวเนี้ยไปจับมัดนะคะห้า ห้าตัวนี้ไปจับมัดเดี๋ยวไปดูที่คลิปย้อนหลังของแอดได้เนาะจับมัดก็ทีนี้อันนี้คือสองตัว สองตัวบนทีนี้เราก็หาหลักร้อยมาใส่ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเอามาใส่หลักร้อยเราก็จะได้สามตัว นะคะ ต่อไปสูตรต่อไปคือสูตรที่สอง สูตรที่สองมาดูซิสูตรที่สองอ่าลืมบอกว่าสูตรที่หนึ่งคืออะไร สูตรที่หนึ่งนี้จะใช้สามตัวบนหลักหน่วยบวกสามตัวบนหลักร้อยนะคะเอาหลักหน่วยบวกหลักร้อยนะใครใครที่ไม่สะดวกทำในโทรศัพท์มือถือก็จดลงในกระดาษก็ได้ก็คือสูตรจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าสูตรเข้าประมาณแปดรอบเก้ารอบเนี้ยก็คือสูตรจะเข้าช่วงเนี้ยก็คือสามรอบแรกนี้เราเช็คสูตรใช่ไหมคะ สามรอบแรกเนี้ย เนี่ยสามรอบแรกนี้เราเช็คสูตรเราจะลงทุนได้แค่หนึ่งรอบแล้วก็อีกหนึ่งรอบเป็นสองรอบพอแล้วก็พักเช็คสูตรทีนี้สูตรมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆภายในสิบสองสูตรของแอดนี่แหละ แล้วก็เช็คก็คือไม่ต้องเล่นตลอดเวลานะคะเพราะว่าสูตรมันมีเข้ามีหลุดพอมันเข้าแล้วเราก็พักพักรอบสองรอบแล้วค่อยเช็คสูตรใหม่ นะคะ คำนวณแล้วได้สิบสี่นี่คือสูตรที่สองนะคำนวณแล้วได้สิบสี่เอาแค่หลักหน่วยก็คือสี่นะเพิ่มมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดไม่เข้าสูตรที่สองไม่เข้าต่อไปสูตรที่สาม เห็นสีแดงไหมคะเกิดจากครั้งที่แล้วแล้วมาเราต้องเปลี่ยนก่อนสูตรของแอดลิงให้เฉพาะตัวเลขส่วนสีที่เกิดจากครั้งที่แล้วแล้วมามันไม่ได้เปลี่ยนให้เราต้องมาเปลี่ยนเองรอบต่อรอบคำนวณแล้วได้รอบที่หกเอารอบที่ห้ามาคำนวณคำนวณแล้วได้แปดนับเพิ่มมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองเข้าหมดเลย ทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง คำนวณแล้วได้เจ็ดนะเพิ่มมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง แปดเข้าศูนย์เข้าทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้แปดนะเพิ่มมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสองเข้า คำนวณแล้วได้หกนะเพิ่มมีหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเข้า คำนวณแล้วได้ศูนย์นะเพิ่มศูนย์หนึ่งสองสามสี่อันหนึ่งเข้าเอาสูตรนี้เข้ายาวๆเลย นะสูตรนี้คือสูตรที่สองสูตรที่สองจะใช้สามตัวบนหลักร้อยก็คือเจ็ดบวกสองตัวล่างหลักหน่วย ก็คือสาม เจ็ดบวกสาม เท่ากับสิบนะคะ เข้ายาวๆเลยนะสูตรนี้สูตรที่สาม เข้าสองตัวบนรูดหน้าสอง สี่ ห้ารอบแล้วนะคะเดี๋ยวขอเช็ครอบที่เจ็ดก่อนนะรอบที่เจ็ดออกแล้ว รอบที่เจ็ดออกรอบที่เจ็ดออกสี่เจ็ดเก้าสี่สองเอาไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะสี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้าสี่สอง สูตรที่หนึ่งนะสี่ เจ็ด เก้า สี่เจ็ดเก้าสี่สอง สี่ สอง อ่ะมาดูซิยังเข้าอยู่ไหมคำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกอ่ะไม่มีเจ็ดไม่มีเก้าแล้วหลุดไปแล้วนะสำหรับสูตรที่หนึ่งหลุดไปแล้ว สูตรที่สองก็ยังไม่เข้าสูตรที่สามอ่ะยังเข้าอยู่ไหมคำนวณแล้วได้สามนะเพิ่มมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดเนี่ยเข้าแล้วเจ็ด นะคะสูตรนี้เข้ายาวๆเลย สูตรที่สูตรสูตรนี้คือสูตรที่สามนะที่แอดบอก ก็คือสามตัวบนหลักร้อยก็คือเจ็ดบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือสามนะคะเอาสามตัวบนหลักร้อยกับหลักหน่วยสองตัวล่างหลักหน่วยมาบวกกัน นะคะเข้ายาวๆแล้วตั้งแต่รอบที่สองจนถึงรอบที่เจ็ดเข้าสอง สี่ หกรอบแล้วนะคะลงทุนได้เลยก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลงทุนให้ดูก็ได้สูตรคำนวณแล้วได้หกเราก็จะต้องนับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนก็มีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เราก็ไปเล่นที่สองตัวบนรูดหน้านะคะที่จริงสามรอบแรกเนี่ยเราเช็คสูตรแล้วเราลงทุนเนี่ยค่ะสองรอบเนี่ยพอพักเช็คสูตรนะ นี่ก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ง่ายอยู่นะเพราะว่ารอบที่แปดเนี่ยเข้ายาวแล้วเข้าเจ็ดรอบแล้วนะคะนี่คิดเขาจะเปลี่ยนสูตรทุกแปดรอบเก้ารอบคือส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแต่ส่วนน้อยมีถึงสิบรอบสิบสองรอบก็มีนะคะแต่ก็เป็นส่วนน้อย เราลองลองวัดดวงเนาะ เพ <coughs> ราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นแหละแต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นนะคะก็มีดวงมาด้วยเสี่ยงดวงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะเช็คสูตรให้ดู ก็รอบที่แปดนะคะก็ไปเลย <coughs> รอบที่แปด รอบที่แปดจัดไป ก็ลงทุนพอได้พอได้ค่ากาแฟพอได้ค่ากับข้าวพอได้พอได้ค่าหมูกระทะในแต่ละวันก็พอนะคะ พอได้ค่ากาแฟคือเราได้แล้วเราพอพักเช็คสูตรนะ <coughs> รอบที่แปดแล้วอีกเจ็ดนาที ที่กดเลขเอง นะระบบเน็ต รอแป๊บหนึ่งนะคะระบบเน็ตยังไม่ work ก็เล่นพอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่ากาแฟในแต่ละวันนะอย่าหวังร่ำหวังรวยนะคะ เล่นแล้วพักก็คือมีสติในการลงทุนนั่นแหละ มีสติ เล่นแบบมีสตินะวันหนึ่งจะได้เท่าไหร่พอ <coughs> รอบที่แปด ไปที่กดเลขเองสูตรเมื่อกี้เข้า สูตรของเราเข้าสองตัวบนรูดหน้าระบุตัวเลขเลขหก สองตัวบนรูดหน้าระบุตัวเลขสูตรเราได้หกนะคะแล้วก็นับเพิ่มไม่ได้ห้าจำนวนก็จะมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์อ่ะห้าจำนวนนี้เอาห้าตัวนี้ไปรูดก็จะได้ห้าสิบตัวนะคะถ้าเราลงทุนตัวละหนึ่งบาทเราก็จะต้องใช้ทุนห้าสิบบาท นะก็ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบลบต้นทุนห้าสิบกำไรคือสี่สิบบาท นะ <coughs> ใครมีทุนมากก็ลงทุนมากใครมีทุนน้อยก็ลงทุนน้อยแล้วแต่ทุนของแต่ละคนนะ ก็มีสติในการลงทุนด้วยมีลิมิตในการลงทุนในแต่ละวันด้วยนะคะ อ่ะไปเลยตัวละห้าบาทไปเลย เล่นพอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันเนาะค่ะ กับเซเว่นค่ะหมูกระทะนะ ต่อไปสูตรที่สี่แอดมีอยู่สิบสองสูตรเราต้องเช็คแบบนี้แหละจนถึงสิบสองสูตรเลยนะคะ ก็คือสูตรเข้าหลายสูตรเราก็วัดดวงเลยนะคะ ต่อไปสูตรที่สี่นะคะเราจะเช็คย้อนกลับนะคำนวณแล้วได้เก้านะเพิ่มมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้าเข้า สองเข้า คำนวณแล้วได้แปดนะเพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์เข้าเราจะมองไปที่ที่เป็นสีแดงนะจะได้ไม่เสียเวลา คำนวณแล้วได้แปดนะเพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเอาศูนย์เข้าเอาสูตรเข้าหลายสูตรเลยนะเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเข้าสูตรเข้าเข้าดีคำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะหกก็เข้า อ่าเข้าหลายหลักเลยเข้าหลายสูตรด้วยเลยเราก็เลือกเลยเราชอบสูตรไหนคำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะเข้าสองหลักเลยนะเนี่ยคำนวณแล้วได้แปดนะเพิ่มมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองมาสูตรนี้ <coughs> สูตรนี้สูตรที่สี่นะคะเข้าสองหลักเลยสองตัวบนรูดหลังสี่รอบแล้วก็สองตัวล่างรูดหลังตั้งแต่ออกมายังไม่ไม่ผิดเลยตั้งแต่รอบที่สองจนถึงรอบที่เจ็ดนะคะสูตรนี้จะใช้ สามตัวบนหลักหน่วยบวกสามตัวบนหลักสิบนะคะบวกกันมายาวๆเข้ากันมายาวๆเลยก็ไปลงทุนได้เลยก็คำนวณแล้วได้สิบหกเอาแค่หลักหน่วยก็คือหกนะคะนับเพิ่มก็จะมีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์นะคะเล่นสองหลักเลยนะใครมีทุนมากเล่นสองหลักเลยก็คือ สูตรของแอดเหลือสิบสองสูตรเลยเนี่ยยังไม่ได้เช็คเพิ่งเช็คถึงสูตรที่สี่นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ